5. สโตการิญาณนิเทศ แสดงญาณในการทำสติ ญาณในการทำสติ32ประการเป็นอย่างไร คือภิกษุในที่นี้ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า ภิกษุนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก คือ 1 เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว 2. เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว 3. เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น 4. เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น 5. สำเนียกว่าเรากำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจเข้า 6. สำเนียกว่าเรากำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจออก 7. สำเนียกว่าเราระงับกายสังขารหายใจเข้า 8. สำเนียกว่าเราระงับกายสังขารหายใจออก 9. สำเนียกว่าเรากำหนดรู้ปีติหายใจเข้า 10. สำเนียกว่าเรากำหนดรู้ปีติหายใจออก 11. สำเนียกว่าเรากำหนดรู้สุขหายใจเข้า 12. สำเนียกว่าเรากำหนดรู้สุขหายใจออก 13. สำเนียกว่าเรากำหนดรู้จิตตสังขารหายใจเข้า 14. สำเนียกว่าเรากำหนดรู้จิตตสังขารหายใจออก 15. สำเนียกว่าเราระงับจิตตสังขารหายใจเข้า 16. สำเนียกว่าเราระงับจิตตสังขารหายใจออก 17. สำเนียกว่าเรากำหนดรู้จิตหายใจเข้า 18. สำเนียกว่าเรากำหนดรู้จิตหายใจออก 19. สำเนียกว่าเราทำจิตให้บันเทิงหายใจเข้า 20. สำเนียกว่าเราทำจิตให้บันเทิงหายใจออก 21. สำเนียกว่าเราตั้งจิตไว้หายใจเข้า 12. สำเนียกว่าเราตั้งจิตไว้หายใจออก 23. สำเนียกว่าเราเปลื้องจิตหายใจเข้า 24. สำเนียกว่าเราเปลื้องจิตหายใจออก 25. สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจเข้า 26. สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจออก 27 สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความคลายออกได้หายใจเข้า 28 สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความคลายออกได้หายใจออก 29 สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความดับไปหายใจเข้า 30 สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความดับไปหายใจออก 31 สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความสละคืนหายใจเข้า 32 สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความสละคืนหายใจออก คำว่าในที่นี้อธิบายว่า ในความเห็นนี้คือในความถูกใจนี้ความพอใจนี้ความยึดถือนี้ธรรมนี้วินัยนี้ธรรมวินัยนี้ปาพจน์นี้พรหมจรรย์นี้สัตถุศาสน์นี้ เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าในที่นี้ คำว่าภิกษุอธิบายว่า ภิกษุผู้เป็นกัลยาณปุถุชนพระเสขะหรือเป็นพระอรหันต์ผู้มีธรรมไม่กำเริบ คำว่าป่าอธิบายว่า สถานที่ทุกแห่งนอกจากเสาเขื่อนออกไป สถานที่นั้นทั้งหมดชื่อว่าป่า คำว่าโคนไม้อธิบายว่า อาสนะของภิกษุซึ่งจัดไว้ที่โคนไม้คือเตียง ตั่ง ฟูก เสื่ออ่อน ท่อนหนัง เครื่องล่าทำด้วยหญ้า เครื่องล่าทำด้วยใบไม้ หรือเครื่องล่าทำด้วยฟาง ภิกษุยืน เดิน นั่ง หรือนอนที่อาสนะนั้น คำว่าว่าง อธิบายว่า เป็นสถานที่ไม่พลุกพล่านด้วยใครๆ จะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิต คำว่าเรือน อธิบายว่า วิหาร โรงที่มุงไว้ครึ่งหนึ่ง ปราสาท เรือนโล้น ถ้ำ คำว่านั่งคูบัลลังก์อธิบายว่า ภิกษุนั้นเป็นผู้นั่งคูบัลลังก์ คำว่าตั้งกายตรง อธิบายว่า กายเป็นกายที่ภิกษุนั้นตั้งไว้ตรง คำว่าเฉพาะ ในคำว่า ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า มีการกำหนดถือเอาเป็นอรรถ คำว่าหน้า มีการนำออกเป็นอรรถ คำว่าสติ มีการเข้าไปตั้งไว้เป็นอรรถ เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า คำว่ามีสติหายใจเข้าอธิบายว่า ภิกษุทำสติโดยอาการ32อย่าง คือภิกษุรู้ความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจลมหายใจเข้ายาว สติย่อมตั้งมั่น ชื่อว่าเป็นผู้ทำสติด้วยสตินั้นด้วยญาณนนั้น เมื่อรู้ความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจลมหายใจออกยาว สติย่อมตั้งมั่น ชื่อว่าเป็นผู้ทำสติด้วยสตินั้นด้วยญาณนั้น เมื่อรู้ความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจลมหายใจเข้าสั้น สติย่อมตั้งมั่น ชื่อว่าเป็นผู้ทำสติด้วยสตินั้น ด้วยญาณนนั้น เมื่อรู้ความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจลมหายใจออกสั้น สติย่อมตั้งมั่น ชื่อว่าเป็นผู้ทำสติด้วยสตินั้น ด้วยญาณนั้น เมื่อรู้ความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจความเป็นผู้พิจารณาเห็นความสละคืนหายใจเข้า สติย่อมตั้งมั่น เมื่อรู้ความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจความเป็นผู้พิจารณาเห็นความสละคืนหายใจออก สติย่อมตั้งมั่น ชื่อว่าเป็นผู้ทำสติด้วยสตินั้นด้วยญาณนนั้น